จำเรื่องขำขันเรื่องหนึ่งได้เนาะ เคย อั่น ฟังมาแต่โดนแล้วล่ะครับ ฟังทางวิทยุ มันสิมีแต่หลายปีก่อนฟัง เอ เอ็ม เนาะครับ มันสิมีของ อั่น ขำขันหรรษาหรือหยังนี่ครับ อยู่บ้านนี่มีวิทยุน้อยเปิดฟังเนาะ <laughs> จำเรื่องนี้ได้เลยสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อั่น นักวาดรูปเนาะครับ พวกจิตรกร นักวาดรูปจั่งซี้ บัดนี้ก็สิเป็นคนชื่อเสียงดังผู้หนึ่งล่ะครับ สะสมภาพวาดได้หลายจำนวนหนึ่งก็ถึงเวลาต้องได้ออกโชว์เนาะครับ จัดโชว์เป็นแกลเลอรีอิหยังเนาะครับ ตามที่เช่าหอศิลป์หรืออิหยังโชว์ผลงานเนาะ แล้วมื้อเปิดงานนี่ก็ต้องเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ ผู้ที่นิยมเกี่ยวกับนี้มาเปิดงาน มา อั่น พาเบิ่งพานี่เนาะครับ พอถึงมื้อเปิดก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาหลาย เลยมีท่านหนึ่งที่เขาสิให้เกียรติว่าเป็นผู้อาวุโสอิหยังน่ะครับ นำหมู่เบิ่งรูปต่างต่าง จิตรกรนักวาดนี่ก็สิแนะนำสิอธิบายรูปแต่ละรูปเนาะ แต่ละรูปที่เพิ่นย่างเบิ่งเนาะ แต่ อั่น แขกผู้มีเกียรติท่านนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือ เบิ่งรูปใดนี่ถึงจะงามปานใดแต่ต้องหาข้อติครับ <laughs> ใน ในรูปนั้น ต้องหาข้อติได้จักอย่าง ถึงสิว่ารูปงามเนี๊ยบปานใดก็สิติเขาทุกรูปว่าเถาะไป <laughs> ในจำนวนรูปหลายหลายรูปนี่ ย่างเบิ่งรูปใดนี่คือต้องติทุกรูปว่าเถาะไป บ่มีรูปใดสิญ้องว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ แรกแรกก็สิพอทนเนาะ หลังหลังมาก็เบิ่งมาก็ติเขาเนาะ คนวาดจิตรกรผู้นี้ก็เริ่มสิขิวแหน่แล้วเนาะ <laughs> ย่างมาใกล้สิเบิดแล้วครับ ใกล้สิสุดรูปสุดท้ายแล้วบัดนี้ เป็นรูปปืนครับบัดนี้ ย่างมาถึงรูปปืน รูปปืนโบราณเนาะ สิเป็นปืนยาวสมัยโบราณ รุ่นนั้นเป็นใส่ปืนแก๊ปสมัยโบราณจั่งซี้นะ ที่มี อั่น ใส่มือใส่หยังคือจั่งหนังโบราณนี่น่าพอสิเห็นนะครับ งาม ด้ามหยังก็แกะสลักอิหยังอย่างงามแบบสมจริงเลยนั่นนะ สมจริงเลยเบิ่งเผินเผินคือจั่งเป็นปืนอีหลีเลยที่ ที่ อั่น อยู่ติดฝาผนังเลยน่ะครับ อันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติท่านนี้ก็มาเบิ่งก็ญ้องอยู่ โอ้ รูปปืนนี่ก็เฮ็ดคือคัก งาม เสียอย่างเดียวมันยิงบ่ได้ว่าซั้น <laughs> ยังมีข้อติว่ามันยิงบ่ได้อีกเนาะ ทางจิตรกรคนวาดนี่คือสุดแล้วว่าซั่นไป <laughs> ก็เลยเว้าออกไปเลย โอ้ ดีแล้วมันเป็นภาพวาด คันมันเป็น คันเป็นของแท้แล้วมันยิงได้นี่ กูยิงมึงตายแต่โดนแล้ว <laughs> มีเรื่องมาเว้าแค่นี้ครับ บ่ซ่าขำเอาเด้อครับ